โอนเงินไปให้เขาห้าพันบาท เมื่อวานฉันไปซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด ที่สยามเซ็นเตอร์ เอ ไอ เอส แล้วกำลังถ่ายโอนข้อมูลเครื่องเก่าไปใส่เครื่อง
น้องหญิงถ่ายรูปมา
ไอโฟนสิบเจ็ด
เจ๊คะ
เอาอีก
ถ่ายรูปถ่ายรูปเจ๊
อืม
ถ่ายรูป โพสเลยนะ
ด่าเลยด่าเลย
โพสเดี๋ยวให้แอดมินโพส
ด่าใครอ่ะ
ด่าเจ๊ไง ทำไมเธอรวยอย่างนี้ทำไมทำอร่อยอย่างนี้ฮะเตอหวนพันปี
สาธุ สาธุ
เอ๊ะก๋วยจั๊บก็อร่อยตือหวนก็อร่อยจุบปี้ก็อร่อยมีเจ้าเดียวในประเทศไทยอยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าอะไร
อะไร สะพานเหลือง
เออสะพานเหลืองหน้าร้านจอดรถได้เปิดตั้งแต่เช้าถึงกี่โมง
ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่ง
อ่าขายมากี่ปีแล้ว
สิบหกปีเฉพาะตรงนี้
สิบหกปีขายทุกอย่างเจนี่มันงกค่ะคุณผู้ชมขายตั้งแต่ก๋วยจั๊บน้ำใสตือหวนเกี่ยมไข่เกาเหลาเลือดหมูบะหมี่หมูแดงบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวน้ำหมูแดงข้าวหมูก็ขายทุกอย่างไม่แบ่งให้คนอื่นทำมาหาแดกบ้างเลย
ขอบคุณครับโอ้โหจัดเต็มเลย
ด่ายัง
เออเจ๊เจ๊ เจ๊แข็งอยู่แล้ว
ด่าแบบนี้ไงด่าให้เขารวย
เออ รู้ หัวใจ
ไม่ได้ไปด่าหยาบๆคายๆ ลุงก็โทรมาร้องห่มร้องไห้ตอนฉันอยู่ เอ ไอ เอส ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยอายุหกสิบสี่แล้ว บอกว่าเนี่ยลุงเสียใจน้องชายลุงอ่ะลุงเช่าที่กับมัน มันไล่ลุงบอกว่าถ้าให้แม่ลีน่ากับตากล้องไอ้สองตัวนี้มาที่ร้านลุงมันจะไม่ให้ลุงเช่า แล้วตอนนี้ลุงอ่ะก็มาหุ้นส่วนกับน้องสาวน้องสาวเนี่ยเอาเงินมาลงทุนไปเกือบสามสี่ล้านที่มาต่อเติมเป็นเทอร์เรส แล้วก็ทำครัวใหม่น้องสาวมันก็จะฮุบกิจการของลุงมันก็จะบีบลุงทั้งไอ้น้องชายทั้งน้องสาวนี่แหละ มันกลัวแม่ไปทำให้ลุงแข็งแกร่ง มันก็จะบีบลุงไงเพื่อที่จะฮุบกิจการเข้าใจหรือยังลุงแกเป็นคนซื่อ แต่ทุ่มหมดตัวเมื่อก่อนแกมีแหวนเพชรใส่มีสร้อยทองใส่ ในตัวแกเกือบห้าล้านบาทแกเอามาทุ่มน่ะสร้างตกแต่งร้านใหม่หมดพอตกแต่งเสร็จเท่าที่เดือนหน้ามันจะมีคนละครึ่งมันจะขายดีแล้ววันหนึ่งขายเป็นล้าน ทั้งน้องชายน้องสาวก็จะฮุบ ก็เลยบีบลุงกลัวกูไปทำให้ลุงแข็งแรง ตอนนี้ลุงหมดตัวแล้วเหลือแต่ตัวเพราะว่าเอาไปทุ่มในร้านเนี่ยแต่งให้มันอย่างสวยงามแล้วมันก็จะไล่ลุงออก หาเรื่องบีบ เข้าใจยัง ถ้ามึงดูคลิปดีๆมึงจะรู้ว่ากูไม่ได้ด่าลุงพล กูด่า น้องชายมันกับน้องสาวมันว่าลุงพลน่ะมันพี่ชายมึงแท้ๆมันน่ะซื่อพวกมึงน่ะได้สมบัติจากพ่อพ่อแบ่งให้เท่าๆกันน่ะพวกมึงก็ฮุบแต่ที่ดีๆแล้วมึงก็เอาที่ที่ไม่ดีที่สุดให้ลุงพล ลุงพลเนี่ยเขาเป็นคนรักครอบครัวรักน้องทุกคนเขาเป็นพี่ชายคนโตเขาก็เสียสละเวลาดูคลิปแบบใช้สมองอีควายก่อนจะมาคอมเมนต์ ลุงพลเนี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมอ่ะเขาโทรมาหากูไอ้มิถุนายนเมื่อกี้กูไปดูละบอกว่าอาจารย์แย่เลยผมขายไม่ดีค่าใช้จ่ายวันละหมื่นผมขายได้หกพันฉันก็เลยไปวางแผนการตลาดไปรีวิวให้ทุกวันเสาร์กูไปทีค่าตะกล้องสองพันค่ารถค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย ทางด่วนหนึ่งพันเป็นสามพันกูไปทีไรกูจ่ายตังค์กูไม่ได้แดกฟรีกูจ่ายตังค์ให้เขาทำแกงเขียวหวานกูก็จ่ายหนึ่งหมื่นเขียวหวานไก่ เขียวหวานเนื้อกูก็จ่ายหนึ่งหมื่นทำหมี่คุกปูกูก็จ่ายเก้าพัน โอ้ยสิบรอบแล้วมากินตอนที่เจ๊กับเฮียไม่อยู่ด้วยเนี่ยถามเด็กดูเนี่ย ว่าอร่อยมากเอา
ผมถ่ายรูปไว้เลยเจ๊หยุมหัวผมอ่ะ
เอา พี่ นะ
ที่แบบหยุมหัวผม
เอาเอาก๋วยจั๊บสิบถุงนะเอ่อฟังฉันนะอย่างนี้ไม่ใส่ฉันไม่ชอบกินตับฉันก็ไม่ใส่ ใส่
ปอดตับจีนนะไม่เอา
ใช่ไอไอใส่แต่หมูกรอบกับ กับอะไรอ่ะ
มือสอง
โอเคแต่ว่าสิ่งที่ไม่เอาตับไม่เอาปอดไม่เอาเอาสิบถุง
เนี่ยมา
แยกน้ำนะ
เนี่ย
เพราะว่าฉันจะไปแช่ตู้เย็นกินหนึ่งเดือนฉันไม่มีเวลามาบ่อยที่ที่จอดรถก็หายาก ทำไมฉันจะจำไม่ได้ฉันให้พรเธอ ทำคอนเทนต์กับเธอไงทำไมจะจำไม่ได้ ปีนี้หกสิบเจ็ดแล้วรู้หรือเปล่า คุณผู้ชม <laughs> เล่นกับเจ้าของร้านเดี๋ยวจะหาว่าฉันรุนแรงเขารักฉันเนี่ยเขารักฉัน เล่นกับเขาเอาเธอให้หน่อยเธอฉันฉันไม่มีมือจะเท เนี่ยฉันชอบกินร้านนี้คุณผู้ชมพริกเขาจะข้นๆแบบเนี้ย แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยพอมาถึงเจ๊เจ้าของร้านบอกเขาพูดภาษาจีนแต่เจ๊ทำไมลือหะแหม่นางบอกอ๋อทำเพื่อชาติไม่ได้แหม่นางแบบว่าไปซีซัวแหม่แหม่แปลว่าด่าไงคุณผู้ชมอันนี้ตือหวนกิมชาย ขอถ้วยอันนึงมาทำน้ำจิ้มหน่อย
เอาถ้วย
เอออันนี้มันของแก้วนี้
ถ้วยเลยถ้วยป้าป่าให้เจ๊เขาเลยเจ๊กินเยอะ โอ้กินเยอะเอาไป
ก๋วยจั๊บทำเลยนะเพราะว่าแม่จะรีบไปธุระ คุณผู้ชมซื้อเขาสิบถุงไปกินเป็นเดือนแช่ในตู้เย็นเพราะว่า
แม่ยกนิ้วหน่อยผมขอถ่ายรูปทีนึง
อร่อยชิบหาย เห็นไหมเจ้าของร้านเขารักฉันเขาก็มีความสุขที่ฉันมากิน แล้วฉันมากินน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้พวกปากหมาชอบบอกว่าอุ้ยสงสารเจ้ามึงไม่ต้องสงสารอีเหี้ยกูซื้อเยอะกูแดกทีเนี่ยกูแดกทีเนี่ยกูแดกทีเป็นพัน เมื่อวานกูไปแดกบะหมี่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเฮียใจอ่ะกูก็แดกไปพันหนึ่งร้อยกว่าบาทกูซื้อกลับบ้านสิบถุงรู้หรือเปล่า กูซื้อให้ลูกน้องไปกินอีก เออ ชอบเสือก คือชอบเสือกอ่ะ เนี่ยอันนี้เราจะทำมาจิ้ม จิ้มไหมเนี่ย เจ้าเนี่ย เอาข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งได้ตือหวนเจียมชัยมันต้องกินกับข้าวนะ มันจะอร่อยมากแต่เจ้าเนี่ยตือหวนเจียมชัยก็อร่อยที่สุดในโลก แล้วคุณผู้ชมมันจะหากินลำบากจุบบี้อย่างเงี้ยไม่มีคนทำแล้วมันเป็นอาหารเนี่ยตือหวนปู่พันปีรสเด็ดโอ้โหเขาขายดีมากเลยเนี่ย
ข้าวปากอ่ะเจ๊
ใช่ใช่อันนี้ต้องกินกับข้าวเปล่าพี่
ใช่ใช่
อร่อยที่สุดในโลกเจ้านี้ พูดไปก็น้ำลายไหลไป อืมเจ๊เอาช้อนไหมฉันอีกอันหนึ่ง ช้อนกับส้อมเลยช้อนกับส้อมเลยส้อมจะมาจิ้มมันนี่
วันขอเจอหวยไม่นายชามต้น
เทเลยนะ ฉันใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยชอบกินเปรี้ยวๆเทเลย
คนหนักครับ
อ่ะพี่เอาวางวางตรงพื้นตรงพื้นก็ได้มั้งเดี๋ยวเกะกะเขาเกรงใจ
อันนี้ ได้ครับ อันนี้อันนี้ช้อนตะเกียบ
อ่าขอบคุณมากนะพี่นะเก็บตังค์ไปเลยเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบครับ
ฮะ
สามร้อยเก้าสิบครับ
พี่รบกวนหน่อยนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
เนี่ยสั่งบะหมี่เป็ดให้หนูไปกินในรถเพราะตรงนั้นมันแพง
หนึ่งหกเก้า
อันนี้อันนี้หก หก หกหกถุงเพิ่งจะสามร้อยเก้าสิบอันนั้นกินชามนึงก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วพี่หยิบช้อนให้แม่กับส้อมเนี่ยช้อนกับส้อมให้แม่หน่อย
ช้อนยาวช้อนสั้นช้อนครับ
ช้อนสั้นก็ได้กับส้อมมันจะมาจิ้มไปนี่ไง พี่ขอบคุณมาก
นายรับเอง เอาอะไร
คุณผู้ชมนี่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  โอ้โห เจ้านี้อร่อยที่สุดในโลก ตือวนเก็มไข่เขาว่าใช่เลยอ่ะ ตือวนปู่พันปีอยู่ตรงบรรทัด